ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมนะครับลุงยอดนะแห่งบ้านสวนโฮมสเตย์นะฮะวันนี้ผมจะพาทุกท่านฮะมาเที่ยวชม วัดดอนหวายครับหน้าวัดดอนหวาย <coughs> ขออภัยครับ เนี่ยนะครับที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะ เป็นหน้าวัดดอนหวายนะ ซึ่ง เหมาะแก่การนั่งชิวๆนั่งชมบรรยากาศนะซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีคนแล้วนะครับเพราะว่าเขาก็ มันค่ำมืดแล้ว เขาก็กลับกันหมดแล้วพวกนักท่องเที่ยวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็ไม่เหมือนกับวัดไร่ขิงนะฮะเพราะว่าวัดไร่ขิงจะอยู่ตรงนู้นนะฮะวัดไร่ขิงเนี่ย ท่าน้ำมันจะมีไฟมีอะไรเปิดนะแล้วก็ บรรดานักท่องเที่ยวอะไรพวกนี้ก็เขาก็จะมาบ่อยมาเที่ยวมาอะไรบ่อยนะก็ วัดดอนหวายวัดถ้าพูดนี้ก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ จะมีแก่พวกแบบที่ชอบความสงบนะชอบความสงบเป็นส่วนตัวอะไรเงี้ย ไม่อยากจะมาอะไรวุ่นวายมากมายอะไรเงี้ยก็ประมาณนี้นะฮะ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยชอบนะกลับไป วัดที่มีคนมาเยอะอะไรเงี้ยมันจะทำให้เราไม่มีสมาธิในการ ทำคลิปทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะ ที่มานั่งดูวันนี้ก็คือพาท่านผู้ชมดูเก็บภาพบรรยากาศนะฮะของ ด้านหน้าของวัดดอนหวายนะฮะ ซึ่ง มันจะแตกต่างจากช่วงกลางวันนะฮะตอนกลางคืนจะเงียบมากนะ ด้านหลังผมนี่จะเป็นตลาดน้ำดอนหวายนะเนี่ยที่ดังๆอยู่เนี่ยฮะที่ออกทีวีหลายหลายช่องละนะครับก็ มันจะเงียบมากนะฮะ จะเหมือนไม่ใช่ตลาดเลยนะฮะดูแล้วเหมือนจะเป็นที่เก็บของอะไรสักอย่างนะฮะเขาก็เก็บของแพ็คของอะไรนะฮะก็ อันนั้นก็จะเป็นตลาด ดอนหวายครับยาวไปนู่นนะฮะ ตอนนี้ตอนเย็นก็หมดแล้วครับส่วนมากก็จะเป็นช่วงเช้านะช่วงเช้าแล้วก็เที่ยงบ่าย เขาก็เลิกกันแล้วนะครับ มานี้ก็มา ชมบรรยากาศนะบรรยากาศของ ริมฝั่งน้ำนะครับก็ บรรยากาศที่ ชิลๆสบายๆครับก็ เหมาะกับการพักผ่อนนะครับอย่างเช่นมาทำงานเหนื่อยๆมาอย่างเงี้ยเลิกงานมาก็มานั่งพักผ่อน นั่ง เก็บภาพบรรยากาศช่วง เย็นๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ทำให้เรารู้สึกแบบผ่อนคลายนะครับไม่ต้องไปซีเรียสกับ ชีวิตมากมายนะครับก็ บางครั้งเรารู้สึกว่าการได้เกิดเป็นคนคนหนึ่งและมีลมหายใจอยู่ได้ทุกวันเนี่ยมันก็มีความสุขเกินพอแล้วที่เราจะต้องรักษามันเอาไว้นะ ไม่จำเป็นต้อง มีทรัพย์สินเงินทองอะไรมากมายนะขอให้เรามีความสุขกับการใช้ชีวิต ประจำวันก็ โอเคแหละนะเดี๋ยวเราจะเดินรอบๆนะฮะก็ผมจะใช้กล้องหน้าแล้วกันนี่ครับก็เป็นบรรยากาศที่ เหมาะกับการพักผ่อนนะก็เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ มืดแล้ว ครับก็ ถ้าจะ ให้ดีก็คง มาตั้งแต่เช้า หรือไม่ก็ช่วงเย็นๆ5 โมงเงี้ยแต่นี่ผมมา6 โมงแล้วครับมันก็มืดหน่อย อันนี้ก็เป็นสะพานนะสะพานลง ตอนนี้ก็จะเป็นโซลาร์เซลล์นะโซลาร์เซลล์ติดละโอ้โหปลาใหญ่ครับปลาใหญ่ เดี๋ยวเราไปนู่นดีกว่าฮะมีที่นู่นอีกที่หนึ่ง มันก็จะดีกว่าอันนี้ครับ เขาน่าจะ ปิดหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจ อ๋อเขาปิดไว้นะครับก็ ไม่เป็นไรครับเขาไม่ให้ไป อ๋อฝั่งโน้นก็ เป็นน่าจะเป็นที่ส่วนบุคคลนะ อ๋อนี่เจ้าแม่กวนอิม ขอให้ทุกท่านนะ อธิษฐานนะ ท่านใดที่เปิดดูนะฮะก็ ขอให้เจ้าแม่ ประทานพรให้ประสบแต่ผลความสำเร็จนะครับผม มีอายุ สุขภาพที่แข็งแรงนะฮะ การงานก็เจริญมั่นคงมีเงินมีทองนะฮะผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็ พาทุกท่านมาไหว้เจ้าแม่กวนอิมแล้วก็อวยพรให้ทุกท่านนะฮะให้มีความสุขในหน้าที่การงานและการดำเนินชีวิตนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมก็ พาทุกท่านนะมาไหว้ เจ้าแม่กวนอิมนะครับผม ก็ดูบรรยากาศครับบรรยากาศก็ ประมาณนี้ครับสำหรับ ตรงท่าน้ำ ที่สามารถไปได้นะฮะแต่ว่าตอนนี้เขาเหมือนเขาปิดอยู่เพราะว่าเขาเพิ่งสร้างเสร็จนะฮะเพิ่งสร้างเสร็จนะ ตรงนี้ก็จะเป็นแลนด์มาร์กอีกที่หนึ่งนะที่เราจะ มาเช็คอินบ่อยๆนะฮะ นี่สะพานนี้เพิ่งสร้างเสร็จนะครับสะพานนี้ นี่ครับสะพานนี้สร้างเสร็จ แล้วก็ยังไม่ได้เปิดการใช้งานนะเพราะว่า กำลังทำอยู่นะเหมือนกำลัง บูรณะอยู่นะครับผมก็ไม่เป็นไรครับ นี่เราก็ อันนี้ก็จะเป็น ที่ถ้าใครที่นี่อยู่ น่าจะเป็นนาจานะฮะนาจาแล้วก็นี่ ครับก็ เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้มัน มืดแล้วครับตอนนี้ เราอยู่ในความมืดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับอันนี้ก็จะเป็นตลาดนะฮะตรงนี้ตลาดดอนหวายยาวไปเลยนะ ตอนนี้มันดึกแล้วมืดแล้วไม่ใช่ดึกแล้วมืดครับ ไม่เห็นหน้าผมแล้ว วันนี้ก็มาพามาชม บรรยากาศ ริมน้ำนะฮะ แค่นี้ฮะแล้วก็ไหว้พระเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็ จะกลับกันเลยนะฮะ เพราะมันดึกละมืดละ เนี่ยครับบรรยากาศตลาด ฮะ พวกพ่อค้าแม่ค้าเขาเตรียมของอยู่ฮะ ตรงนี้ด้วยฮะไว้ยาวไปนู่นฮะ นี่คือตลาดน้ำดอนหวายนะ ถ้าใครมาเที่ยวก็มาได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะไหว้พระกันแล้วก็ จะกลับกันเลยนะครับผม จุดไหว้พระนะ ทุกท่านฮะ เดี๋ยวผมจะพาไหว้พระนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมนะครับลุงยอดนะแห่งบ้านสวนโฮมสเตย์นะฮะ วันนี้เรามาเที่ยวที่วัดดอนหวายนะฮะ วันนี้นะครับผมก็มาเที่ยวที่วัดดอนหวายนะฮะ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไป ไหว้พระนะครับ ไหว้พระหน่อยนะฮะ ก็ วันนี้น่าจะมีงานศพนะ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูตรงริม ฝั่งน้ำนะฮะฝั่งนู้นนะ ไปนั่งเย็นๆนะช่วงเย็นๆนะ ไหว้พระซะหน่อยนะ ว่า นี่ก็เป็นพระนะฮะ อันนี้ทางเข้าอุโบสถนะทางเข้าอุโบสถก็ตอนนี้ก็ปิดแล้ว ตอนนี้ก็เป็นตลาด ซึ่งตลาดก็ เป็นตลาดสดนะ เป็นตลาดที่ ขายทั่วไปนะ ตอนนี้ผมเดินด้านหลังนะฮะ เป็นที่ไหว้พระ เราจะไปนั่งดูนู่นฮะดูตรง ด้านหลังฮะ ไอ้ด้านหน้าวัดนะไม่ใช่ด้านหลังนะ ตรงนี้ศาลาเขาก็ปิดแล้วโน่นฮะ ตรงนู้นฮะริมน้ำฮะ เราจะไปริมน้ำกันฮะ เที่ยวริมน้ำกัน ช่วงนี้ นี่คือตลาดนะตลาดดอนหวายนะตอนนี้ปิดแล้วนะฮะ ก็จะมีพวกพ่อค้าแม่ค้าที่กำลังเก็บของ กล้วย ก็ยังมีขายอยู่นะ นี่ครับ อันนี้คือริมน้ำฮะ ริมน้ำตอนเย็นๆฮะ นี่ครับ ริมน้ำตอนเย็นๆนะครับผมก็ เป็นอะไรที่ สวยงามครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็น บ้านของชาวบ้านฮะตรงนี้ก็จะเป็นหน้าวัด จริงๆตรงนี้คือหน้าวัดฮะ ครับผม บรรยากาศนะฮะ หลังจากไหว้พระเสร็จนะฮะเราก็มานั่งที่ แพริมน้ำด้านหน้าของวัดดอนหวายนะ เป็นอะไรที่ สดชื่นครับเพราะว่าตอนนี้ ผมทำงานเสร็จแล้วก็เลิกงานเสร็จแล้วก็มานั่งนะดู พระอาทิตย์ตกดินแล้วก็ดูปลาอะไรอย่างเงี้ยนะพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วครับ ดูปลาดูริมน้ำนะครับก็ เป็นอะไรที่ สดชื่นครับคำบรรยายครับ ปลาก็ยังมีขึ้นอยู่นะ ตอนนี้น้ำลงครับตอนเย็นนี้น้ำลงครับนี่สังเกตดูนะ น้ำมันจะลงนะลึกมากครับเนี่ยตรงนี้ลงไปลึก เนี่ยครับลึก นกกระเหว่าอ่ะ ปลาก็จะขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะ เป็นอะไรที่สดชื่นฮะตอนเย็นๆแล้วฮะ ดูบรรยากาศฮะบรรยากาศสดชื่นฮะ ลมพัดเย็นดีฮะ ฝูงปลาว่ายแหวกเวียนนะ ก็ ตอนนี้น้ำจะนิ่งครับน้ำนิ่งไม่ได้ไหลแรงอะไรมากมายนะ ตรงนี้มันเป็นช่วงโค้งพอดีนะเนี่ยโค้งแบบนี้นะโค้งมาเนี่ย โค้งไปนู่นฮะเป็นช่วงโค้งฮะแม่น้ำท่าจีนช่วงโค้งฮะช่วงนี้ ก็ ตรงตลิ่มฝั่งที่เราอยู่เนี่ยก็จะโดนกัดเซาะเยอะไปหน่อยฮะ ส่วนฝั่งโน้นก็จะเป็นพวกป่า ก็มันก็จะ เหมือนกับมันก็จะโค้งออกมา ดูสังเกตดูบ้านคนฮะก็ประมาณนั้นนะ บ้านริมน้ำฮะ บ้านในสวนนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับบ้านในสวน โน้นก็จะเป็นพวก อาหารนะฮะแพ อาหารฝั่งตรงข้ามนะฮะ ก็เป็นพระพุทธรูปที่มาไหว้นะฮะ ที่ ท่านก็มาไหว้กันได้นะฮะ มีทั้งเจ้าแม่กวนอิม พระพุทธรูปปางต่างฮะ เดี๋ยวนี้เราก็ คงต้อง กลับกันแล้วนะครับเพราะว่า นี่ก็ดึกแล้ว นะ แล้วก็ กลับทางออกนะเมื่อกี้นี้ก็เข้ามาก็กลับทางออกนะครับผม ครับ วันนี้ก็คงต้อง กล่าวคำว่า Amazing ฮะ Amazing ที่ได้มานะฮะ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้มานะฮะ ครับด้านบนจะเป็นวัดดอนหวายนะ ก็ วันนี้ก็คงจะล่ำลากันเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับท่านผู้ชมครับ ผมก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม